อยากจะถามเราอะว่าเรามีแฟนยัง
โอ้ยผมไม่มีหรอกครับพี่แหวนแต่ผมมีผมไม่มาอยู่แบบนี้หรอกครับ อย่าบอกนะพี่ปลุกผมมาดึกๆอ่ะมาถามแค่เนี้ย
พี่ชอบเรา พี่ว่าเราอะสเปคพี่ พี่อยากลองกินใหม่ๆ แล้วก็อยากลองอะไรแปลกๆอะ วูดดี้ช่วยพี่หน่อยได้ไหม
เออคือวิ บ้าหรือเปล่าครับพี่แหวนมาทำอะไรแบบนี้ได้ไงครับเนี่ยอีกอย่างอ่ะพี่แหวนก็เป็นแฟนพี่แบงค์นะครับถ้าพี่แบงค์ตื่นขึ้นมาเห็นอ่ะจะทำยังไงครับ
พี่แบงค์เขาไม่ตื่นหรอก เขาหลับแล้ว พี่เช็คดูแล้วน่ะ คือว่า พี่ชอบของแปลกจริงๆนะ อีกอย่าง เราก็อยู่ด้วยกันสองคนน่ะ กินกันแล้ว ก็เงียบๆเข้าไว้ พี่แบงค์เขาไม่รู้หรอก พี่แบงค์
เอ้า ไม่ไรแหวน
คือว่า แหวนไม่อยากไปอยู่บ้านพี่แบงค์เลยอะแหวนเกรงใจ
โธ่แหวน จะเกรงใจทำไม แหวนมาอยู่กรุงเทพกว่าจะหางาน ไหนจะต้องไปเสียค่าห้องอีก พี่ว่า มันไม่ดีหรอก มาอยู่กับพี่ก่อน มันก็จะได้ประหยัด
แหวนรู้อยู่ แต่ว่าพี่แบงค์อยู่กับน้องชายอะ แหวนเกรงใจอีกอย่างทำอะไรก็ไม่สะดวกด้วย
โธ่แหวน จะเกรงใจทำไม ไอ้ต้าน้องพี่เนี่ยมันเป็นคนง่ายๆมันไม่คิดอะไรมากหรอก แหวนต่างหากที่เป็นคนคิดมาก
ก็ได้จ้ะ พี่แบงค์แหวนขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะที่คอย support แหวนตลอดเลยอะ
แหวนไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ที่พี่ support แหวนเนี่ยก็เพราะว่าพี่รัก อีกไม่นาน เราก็จะแต่งงานกันแล้วนะ
จ้ะ
ไป อ้าวแหวน ทำไมอาบน้ำเสร็จเร็วจังเลยอะ
แหมพี่แบงค์แหวนอะอาบน้ำแค่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว ว่าแต่พี่แบงค์อะอาบน้ำแล้วเหรอ
เรียบร้อย
อาบไวจังนะ
เขาเรียกว่าวิ่งผ่าน้
เออพี่แบงค์พี่แบงค์บอกว่าอยู่กับน้องชายไม่ใช่หรอไหนอะน้อง
อ๋อ น้องพี่ไปทำงานอยู่ อีกสักพักก็คงเลิกแล้วแหละ
จ้ะ
ว่าแต่บ้านพี่เนี่ยหลังไม่ใหญ่นะแหวนพออยู่ได้ไหม
โห บ้านพี่แบงค์ไม่ใหญ่อะไรกันใหญ่โตออกอยู่ได้สิจ๊ะ
งั้นพรุ่งนี้ พี่จะพาแหวนไปดูของใช้นะ ถ้าแหวนต้องการอะไรก็บอกพี่
ได้จ้ะพี่แบงค์ พี่แบงค์แหวนขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะที่ให้แหวนมาอยู่ด้วยอะ
อ้าว น้องพี่มาพอดีเลย อ่ะต้ามานี่ก่อนเร็ว ต้า นี่พี่แหวนแฟนพี่เอง
สวัสดีครับพี่แหวน
สวัสดีจ้ะ
นี่พี่แบงค์ผมบอกพี่กี่รอบแล้วเนี่ยว่าผมเปลี่ยนชื่อว่าเป็นวูดดี้แล้ว ไม่เอาไม่เรียกต้าอีกนะเรียกวูดดี้เพราะมันเท่กว่าโอเคปะ
ครับ เออแหวนนี่แหละ พี่อยู่กับน้องสองคน แต่ไม่ต้องเกรงใจนะ
จ้ะ เออ อันนี้น้องชายพี่แท้ๆเลยเหรอ
ใช่ น้องชายพี่แท้ๆ คลานตามกันออกมา
เออ คานตามกันออกมาเลยเออแล้วทำไมหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลยอะพี่
อ๋อคือว่าพี่แบงค์เขาดูดีเหมือนคุณแม่นะครับส่วนผมก็ สกปรกเหมือนคุณพ่อ
น้องชายเป็นคนขี้เล่น
ค่ะ
เออเดี๋ยวยังไงพี่แบงค์กับพี่แหวนก็นั่งคุยไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนพอดีว่ามีนัดเล่นเกมกับเพื่อน
เออ น้องชายพี่น่ารักดีเหมือนกันเนี่ย
น้องชายพี่ก็เป็นคนตลกแบบนี้แหละ
หมัดจุกด้วย
<laughs> ปะ งั้นเราไปทำกับข้าวกินกันเถอะ
ไปจ้ะ วูดดี้ วูดดี้
อะไรครับพี่แหวน
ตามพี่มา
ไปไหนพี่แหวน โอ้ย
วูดดี้นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
มีอะไรอ่ะพี่แหวน วูดดี้จะนอนแล้วเนี่ยง่วง
คือว่า พี่อยากจะถามอะไรวูดดี้หน่อยอะ
ถามอะไรครับพี่แหวน
วูดดี้มีแฟนยัง
อุ้ยยังไม่มีหรอกครับพี่แหวนถ้าผมมีผมก็คงไม่อยู่อย่างนี้หรอกพี่ โอ้พี่จะมาถามผมแค่นี้เหรอโอ้งั้นผมไปนอนกันนะพี่ง่วงแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหน เอาตรงๆเลยละกันพี่ไม่อ้อมค้อม คืออะพี่คบกับพี่แบงค์มานานก็จริงนะแต่ว่าพี่กับพี่แบงค์อะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ แล้วก็ พี่อะเห็นเราครั้งแรกอะ พี่รู้สึกว่า พี่ชอบเราอะ พี่อยากจะลองกินใหม่ๆอะไรแปลกๆอะ วูดดี้ช่วยพี่หน่อยได้ไหม
เฮ้ย อะไรครับพี่แหวนพี่แหวนบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย อีกอย่างอ่ะพี่แหวนก็เป็นแฟนกับพี่แบงค์นะครับแล้วพี่แบงค์ตื่นมาเห็นอ่ะจะทำยังไงครับพี่
พี่แบงค์ไม่ตื่นหรอก พี่เช็คดูดีแล้ว นะแป๊บเดียวเอง แค่สิบนาที นะ
อุ้ยไม่เอาครับพี่แหวนผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ด้วยพี่
ถ้าวูดดี้ไม่เคยอ่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน ก็เริ่มจาก วูดดี้อ่ะ จับขาพี่ก่อน วูดดี้ พี่จะบอกอะไรนะว่าพี่อ่ะ ชอบของแปลก และอีกอย่างเราสองคนน่ะ ก็กินกันแบบเงียบๆไม่ต้องบอกพี่แบงค์ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอ้ไม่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 พี่แหวนไม่ไม่ไม่พี่แหวนโอ๊ยไม่นะครับไม่ไม่ ผมพี่
นิดเดียวนะ เอ้า พี่แบงค์
แหวน วูดดี้ มันเกิดอะไรขึ้น
พี่แหวนนะสิ ไปเคาะเรียกผมที่ห้องอ่ะพี่ แล้วก็พาผมมานั่งตรงเนี้ย แล้วก็พยายามจะปั๊มปั๊มผมอะครับพี่
อ้าว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ แล้ววูดดี้อ่ะ ได้เล่นกับเขาไหม
อืมไม่อะครับ จะบ้าเหรอพี่แบงก์ก็รู้ว่าผมอะไม่ชอบชะนีไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้ ถ้าเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่ๆล่ำๆมันก็พอว่าไปอย่างและอีกอย่างอะพี่แหวนอะก็เป็นแฟนพี่หนูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
แหวน แหวนทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เออ พี่แบงค์ พี่แบงค์ใจเย็นๆก่อนนะเรื่องเนี้ยแหวนอธิบายได้ คือว่า แหวนกับพี่อ่ะเราก็คบกันมานาน แต่เราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะพี่ แล้วอีกอย่างแหวนก็อยากจะเปลี่ยนกลิ่นใหม่แล้วก็อยากจะลองของแปลกๆอ่ะ พี่แบงค์ แหวนมาอยู่ที่บ้านพี่ ถ้าแหวนมีอะไรกับน้องพี่ แล้วก็มีอะไรกับพี่อ่ะ เหมือนว่าครอบครัวของเราอ่ะ ดูอบอุ่นดีออก พี่แบงค์เคยได้ยินไหม แซนด์วิชอะนะพี่แบงค์นิดเดียวเอง นะ
แหวน แหวนชอบแซนด์วิชเหรอ พี่จะบอกแหวนนะ พี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก มันผิดศีลธรรม พี่รักเดียวใจเดียว ให้แหวนมาอยู่บ้าน ก็เพื่อจะสร้างครอบครัว แต่แหวนเนี่ย กลับอยากได้น้องพี่ แล้วก็พี่ด้วย พี่รับไม่ได้ ถ้าแหวนชอบแบบนั้นนะ แหวนกับพี่ ก็เลิกกันเถอะ แล้วแหวนเนี่ย จะไปไหนก็ไป เราต่างคนต่างอยู่แหวน
พี่แบงค์
นี่หุบปากเลยนะยีแหวน เธออะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ บัดสีบัดเถลิงอีชะนี
วูดดี้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย สามคนก็ไม่ชอบ